วันนี้ไม่ใช่ทริปใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นทริปย่อยที่ต่างคนต่างก็ อยากจะมานะจริงๆวันนี้อยากจะไปนานาหมูกระทะนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะต้องขอโทษร้านนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆเราอยากจะมาอีกกันตั้งหลายคนนะฮะแต่ก็ มีไอ้แบงค์พ่อตายแล้วเขาเกิดนะฮะอยากจะกินกันนะฮะ
ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตครับ
อันนี้ฮะ
ครับขออนุญาตครับ
อ๋อ วันนั้นก็ได้นะมาเอา จัดเลยจัดเลยนะ คุณก็ได้ผมได้สองกล้องเลยเหลือช่วยกันมันเล่นวะนะครับ จริงๆบรรยากาศก็อย่างที่ตั้งหวังไว้นะฮะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับของนานานะครับ
แต่ตอนแรกฝั่งที่บอกว่าไปนานามัน5นะฮะแต่ไม่ทราบว่าพอโดนพ่อตายปุ๊บเหลือ2เลย
ก็ จริงๆ
งงเหมือนกันนะฮะ
ที่นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องเจอนะว่าคุณแบงค์จะทำไง ว่าเอาไม่มาอ่อนจริงๆเดี๋ยวดูหน้าตัวเองบ้างนะถ่ายจากคนอื่นนี่ผมเอง อ้วนแน่ ชีวิตที่ผมจะผอมนะฮะ พรุ่งนี้เราจะไปไหนเราเอง
น้ำแดงน้ำแดง
ไม่เกี่ยวพ่อตายของเดียวครับ ลองนี่ครับ
ดูพี่ปูครับมากิน
เป็นทะเลซี่
โอ้โห อันนี้สีม่วงอ่ะ
โลแปดโลแปด
กิโล8ก็เหรอ โอ้โห เดี๋ยวไม่สั่งของคุณชัดจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมาไปตรงแปะ
นะถ่ายกิโลหน่อยดิ นี่ ไม่ค่อยมีตังค์ครับแต่บ้าเซ็ก ไม่รู้นี่
ไอ้ก็พูดสั่น สั่น
ไปของที่ดีครับน้ำจิ้มรสเด็ดใหญ่ใหญ่ เบกนะฮะ
แนะนำ
นี่ปลาหมึกวงนะปลาหมึกวงไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
ลองโทรไปถาม
โอ้โหเนื้อเต่งๆนะฮะเนื้อเต่งๆก็แวะมาได้นะครับซอยลาดปลาเค้านะครับขับมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอครับไม่เจอก็หลุดออกไปกิโล2กลับเข้ามาใหม่
นี่กุ้งเต็มเลย
ฮะกินเสร็จก็แวะไป KB DKB DI นะครับป้ากามบาร์นะครับ อยู่ซอยสามัคคีนะครับกุ้งเริ่มเลยพี่
กลับมา บ้า ตอบดีคดีแล้ว
จะตายจะตาย โอ้อร่อยนะฮะนานๆทีน้องจะมานะแจ็คลูกประดู ครับก็ ผมจะขอจบแล้วเพราะเดี๋ยวผมจะกินบ้างครับผมอยากกิน
นะโอเคจะกินด้วย
โอเคครับ
กินเหมือนกันที่จะถ่ายแล้ว
โอเค
นะ
นี่ไง